เนี่ยเกาะ
วัด วันมอ
กีตาร์ลายลายกีตาร์
โอ้จะเป็นกูขอมาใหญ่คนหักกันเนี่ยกูเห็นกันซะ นี่ไอ้กูมาแล้วไอ้กูมาแล้ว ไอ้ก้อง
สวัสดีค่ะพี่ก้องพี่ก้อ
จะมาสู่
ง
คนน้ำข่อยด้วยนี่ต้องไปข่อยมาอยู่น้ำคนหักกันนี่ไหมไอ้
ฮักกันยังมันเป็นการละครมึงมาจักบอกว่าเขาเจ้าซื้อมาตัวเซิงกูนี่เอาอะไรวะกูพูดเรื่องอะไรวะเนี่ย
ยี่
ตูฮอดระบอนี่สนามบอลน่ะ
กำลัง
เอาไปเตะบอลไหนด้วยนี่
กูเรียกข่าวดีสิบอก
ว่า กูบ่ไป
ซัว
Yes ซออา
มา แข่งกันแบบ1 ต่อ 1มาต้องมีผู้ใดทีมไผ
เออมา เอาจะไปเตะบอลไหน
บอกกูอยู่โคเช
ทุกคน
จะไปเตะบอลไหน
ทุกคนช่วยเหลือกันนะ
จะไปเตะบอลไหนเนี่ย
แวะพี่แวะมาเฉยแวะมาหาปาล์มช่วยน้ำท่วมผู้ใหญ่แล้วก็จะไปศาลายาต่อ
โอ้ยเขาไม่ได้ไปเตะเขาไม่ได้ไปสิ
ไม่รู้จะได้เตะหรือเปล่า
เออ เออมาก
ด้อมเรือนจำโนหนึ่งทุกคน ทำให้เขาเห็นทำให้เขาเห็น
ด้อมเราเงียบๆไปก่อนด้อมเรารอคูณสองแล้วค่อยใส่ตุ้มเดียว
ทุกคนครับล่องปาดเบิงจักเทือเนี่ยนะคิดหอดจีบีเถอะวะบักจีบีก็บัก อันนั้นไปใส่นอนผู้พี่น้องข่อยไหม ไม่ออกคำผู้เล่าให้หลายๆนั่น
อาทิตย์นี้คูณสอง
ใครก็ตามที่ได้ยินไลฟ์นี้นะครับ
อาทิตย์นี้คูณสอง
ให้ไป หาพี่ชัยเรียกพี่ชัยมาให้หน่อย
ไอ้ใช้แล้วไล่สดชูมือ
พี่น้ำตาล
ใครเห็นจีบีมาให้หน่อยครับ
ไอ้ใช้แล้วไล่สด
เบิ้
ทุกคน
ชูมือ
ลจ๊อบ
ไอ้ใช้แล้วมาดอกแล้วไล่สดชูมือใช่นั่น
ดีเจซิ่งหรือตรง ด้อมขีทีมักมวนกูคือคะแนนหน่อยนะเนาะ
ศาลายาแถวไหนเขาจะถาม
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนไปเลยส่งเลยส่งเลยส่งเลยทุกคนส่งเลย ไอ้ใช้แล้วไล่สด
ร้านชื่อว่าโปไซดอนครับ
ขอบคุณมาก
ต้องอาอีลาเมื่อระบอลูก you go to Korea what time
ขอบคุณ ที่
8 p.m.
มิ้นนะครับอ่านไม่ผิดแล้วนะไม่ได้เป็นพี่มิตรแล้วครับพี่มิ้นนะครับ คูณสองจะเริ่มขึ้นอยู่น้อง
เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
safe flight
โอ้ย มันจะบอกกันหูเรียงวะเนี่ยครับไปอยู่น้ำกันสองคนนี่ ที่ไม่ได้เปิดพจนานุกรมบอกว่าเขาตี
พอ กูไม่อายกูบอกอังกฤษเก่ง
ฮะเวลาที่คุยอย่างก็เขาสิจูจีกันนะเขาเนี่ยก็ที่ว่าได้เปิดพจนานุกรมบอกว่าเขาตี
ลูกกูตีว่าทัน
ค่ะ ไหม
คืออยากไล่ขึ้นอยู่ใช่ป่ะ
ซากล้องเบิ้ล
กลางวัน
ปิด แมงเบิดเลย
นัมเบอร์วันแฮนซัม
คูณสองกำลังจะมาครับ 38 วิครับ
อ๋อน้องบัวเห็นกลางวัน
เป็นตัวของตัวเองดีกว่า ปิดสัญญาณเบิด
กลางวัน
น้องเขา
เลยรู้ทางมันเว้าไป
ชื่อไมค์
อ่า
มิ้นมาจาก คอยอ่านผิดอีกแล้วที่
อยากไล่ไปให้เปิดไมค์ไผบอกด้วยครับพี่น้อง
ไปไหนพี่ยาผมตอบไม่ได้
โอ้ยขอบคุณนะครับคุณออกกี้
แต่ผมกลับบ้านผมกลับเรื่อยๆ โอ้โห
เฮ้ยผู้ใดนี่1,700นี่
คุณพี่บี
พี่บอลเห็นจ้า
ขอบคุณ MVP ครับ แม่แมปอีทอย่างนั้น
เฮ้ย
แอปเปิลบอก
คูณสอง
บอลเห็นจ้า
เจอคูณสองกูเข้าไป
สองภายใน 6 วิครับ
ไปอ่านบอออก
มึงมาบอกกูบาทนี่8,500หมอก็ได้เอากูแล้ว
รอส่งเลย เฮ้ย
นี่คือ
โอ้ยหมอก็ได้เอ้ยให้เจ้าได้บุญหลายๆเด้อ
ไปโอ้ 20,000เลยเว้ย ไปเลยครับ คูณสองแล้วไปเลยคูณสองแล้ว เอา บ่แม่นคูณสอง
เอาห้องขึ้นหน่อยกูมูละอีลา
คู่รักกันสั้นๆล่ะคู่รัก
เจ้าได้บุญหลายๆเด้อคุณหมอเอ้ย
เอาไปร่วมกันโหลดคู่รักเอาไปร่วมกันโหลด
หนูทำตัวเองนะลูก หนูเทนมใส่ตัวเองนะคะป้าป่าไม่ได้ทำค่ะ
พี่น้อง
เสียงหวาน
มาบอกหน่อยดิ
Thank you, thank you.
หน้าเขายังไงนี่สองคน เอาที่พี่บอกผมนะที่เขา
I handsome, you so beautiful.
ปิดไมค์บักฮานี่
ขอบคุณค่ะ
thank you แม่มึงบอก
กล้องเลยกล้องกล้อง
ครับ
กินไหมกินไหม
กินไม้ค่ะ
ฮะ
กินไหมกินไหมกินไหม
กินกินไหมค่ะ
กินไม้
ต้องเบิ้งนอกอีกล่าสุดนอกสิกินแล้ว
อ่ะกินแล้วกินแล้วค่ะ
กินไหม
ติดมัดมึงติดยังไงวะ
กินแล้วค่ะ
อ๋อกินแล้วค่ะ มันเขาได้เรามาข่อยถามมากินข้าวด้วยเลย
เห็นแล้ว มาล่ามาล่า
ไปปาดกูอยู่ใส่ปะ
กินข้าวแล้วเหรอ
พ่อแกให้มาพ่อแกให้
มีพี่บอล
ไปปาดกูอยู่ใส่ปะ
โอ้ขอบคุณดาดาขอบคุณพี่อ้นนะครับขอบคุณนะครับโอ้ 20,000เรา
ถ้าส่วนกูเว่าไปในทางแบบ
เอามาแผ่
สองแง่สอง
นาลาอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
ทุกคน
โง่อยู่ว่ามีคนกระตุ้นกูเล่าเรื่องนี้กูเว่าไปโลด
แรก พี่อภิรดี
สนามไหนวะ
ขอบคุณพี่อภิรดีขอบคุณพี่บีนะครับขอบคุณ
อิดแมงเบิดเลย
พี่มายนะครับไม่ใช่มิ้นไม่ใช่มิตรทั้งนั้นนะฮะพี่วรัตยานะครับพี่มุกกี้มิกุ๊กแล้วพี่ปุ๊กนะครับขอบคุณนะครับต้นๆนะครับ
อยากไล่ ใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวดีกว่า คุณดัก504เขามาก็รู้จักให้คะแนนแน่จัก10 อัน37 วิสุดท้ายครับผม
เราจะไปเตะบอลแล้ว
ฮัลโหล
ขอโทรหาบักกี้หน่อยแม่
มูรับมูรับมูรับ
ว่าผู้จัดการมาดู
จัดยูนิเวิร์สมาเนี่ย
แล้วข้อมูลของทีมคืออะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
ยี่ว่าแพ้อีกแล้วเว้ย
ตัวองศา
ต้องเล่นจำคือบาโน่หนึ่งคือแพ้ดูแท้
เฮ้ยจอมตะเกียกตะกายเฮาอย่าไปย่อมเขาเด้อระวังเขาปาดเด้อ
เอา
นาลาอีกแล้วบอกกูเนี่ย
ด้อมกี่ทีมากมวน
ปาดระวังเขาปาด นี่นี่ทรงน่วมพร้อมนี่
คนอย่าหน้าลานะ
นี่ ทรงน่วมพร้อม
โอ้
นี่ผมรวบรวมขอบคุณพี่บีครับ มาของแท้แล้วพี่บี พี่บีส่งอะไรวะ
ขอบคุณมาก
ขา
พี่ส่งอะไร
MVP ขอบคุณมากมาก
ใครทำอ่ะ
โอ้พี่อันดับหนึ่งครับพี่ดีอันดับสองแล้วก็ไมค์อันดับสามนะครับ ติ๋ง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 อันดับสี่
ขอบคุณหมอก็ได้นะครับหมอก็ได้คุณอันจรจินโนหนึ่งคุณหมิวเปลี่ยนชื่อได้
พี่อันดับห้า
พี่บอ
ชนะอีกแล้วไอ้ก้อง
พี่บอ
ไอ้ก้องเขาคู่กันวะให้คู่รักไอ้แฟนเขาคู่กันให้แฟนเขาคู่กันเลย
นะ มา มา
บอ Unbelievable.
ก้องเขาคู่กันแหม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมันต้องเบิร์ดไอ้2 นาทีก่อน
ครับ ต้องเรียกตอนไหนเรียกพี่ก้องเหรอ
Let's go, let's go.
ชีวิตกู
พี่จีมีแห้งเตะบอลเนาะพี่จีสบายตัวเนาะ
Ba.
ว่าไง
มีแต่
Do you miss you me?
Yes
พี่จีสบายตัวเนาะเตะบอลนี่
พี่น้องจีลาอยู่
โอ้ มึงก็เบ้าโพดให้เกียรติเขาแน่
ปวดฉี่ปวดฉี่ไปฉี่
เขากับผู้หญิงลูกมีพ่อมีแม่ บักซัก มึงควรเบ้าบอครับมึงนึงอ่ะฮะเป็นลูกมึงมึงสิกล้าเบ้าบอ โอ้ มึงได้ยินมันเบ้าอยู่บอกกินนี่นะ
เอาก็28,000 หรอวะ
มึงได้ยินเพื่อนเบ้าอยู่บอกกินนี่นก
ได้ยินอยู่ครับไอ้บอกเกินไปไหม
มันกับโพดเขาถามว่าไอ้ พี่เดินหนูจะกลับบ้านแล้วนะ
อ่า
บักห้านี่เย็ด
ไปเข้าห้องน้ำอยู่ไอ้
เกินไป เขาไม่ลูกไม่พอไม่แม่ไปบอกยังไปบอกอยู่ไปบอกเยอะนี่ยัง
บควรไอ้ว่าบควรมันต้องมีแบบ เกลียดกันเนาะแม่นบ่ล่ะพี่น้องกัน
ไปเข้าห้องน้ำ
อะไรนะ เย็ดคือครั้งนี้แหละ เขาเป็นลูกไม่พอไม่แม่คือไอ้บานนั่นแหละ
เออ ตอนที่มึงเย็ดมึงเป็นยังไงแน่นก
บอกไปทัว ฮะ จะฝากไปเล่นกับลูกรู้มาบอกให้มันจบก่อน
เรียกกับลูก เรียกลูกเรียกลูก
โอ้ เรื่องบอกต้องเล่นกับลูก
ว้า
กูที่เล่นมึงแหละ
ไปเข้าห้องน้ำอยู่
เดี๋ยว40 วิเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกฎกติกาใหม่
เปลี่ยนห้องตรงมาคู่กันให้คู่รักเขาคู่กันเลย
โอเค
I'm going to play football ไอ้ไปกันเด้อไปเตะบอลกันเด้อไอ้กล้องเจอกันนก
เอา เดี๋ยว
ซออาบ๊ายบาย
รอบนึงก็มีไหม
บายบาย
เขากำลั งสิคู่กันนี่ไหม
ไปเตะบอลก่อน
เออเขากำลังจะคู่กันอีกรอบนึงเนี่ย3 นาทีเนี่ย
คิดถึงคิดถึง
คิดถึง
พยายามบอกเข้าใจใน
คิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคน
คำถามกู พยายามเขาบอกเข้าใจในคำถามกูเลยนี่
นุกมึงกับกูมาสู้กันเองดีกว่าปะ
บ๊ายบาย
มา
ออกมาออกมา
เขาสู้ได้เขาสู้ได้อยู่ไอ้แต่ว่าผู้สาวเขาดิบันผู้สาวเขาดิบัน
บิดออกมา บายบายโซอา
บายบาย ขอบ
See you again ค่ะหนู
คุณค่ะ
เออ
you.
ผู้สาวเขาไปก่อน
이제 가야 돼?
응, 지금.
그치? 투코, I'm going to airport, everyone. Or MVP, thank you so much, ทุกคน
พี่ไม่กี่ของ Check out.
아야야야야. Thank you so much, everyone. Thank you, thank you. ขอบคุณมากมากค่ะ Let's go. 봐봐.